การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว
สมรภูมิคลื่นความถี่ สารจากผู้พิทักษ์หมู่ดาวลูกไก่ ถึงนักรบแห่งแสงในยุคเปลี่ยนผ่าน ณรุ่งอรุณของวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ท่ามกลางกระแสคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงที่ถาโถมสู่มวลมนุษยชาติ สารเตือนอันเฉียบคมจากวาเลียแห่งหมู่ดาวลูกไก่ได้ถูกส่งผ่านมาอย่างโลก สารนี้ไม่ได้กล่าวถึงภัยพิบัติทางกายภาพ หากแต่เป็นการเปิดเผยถึงสมรภูมิคลื่นความถี่ที่กำลังคุกคามผู้ถือแสงสว่างอย่างแยบยลและต่อเนื่อง นี่คือเสียงเรียกให้เราตื่นรู้ถึงการแทรกแซงทางพลังงานจิต และยืนหยัดในอธิปไตยทางจิตวิญญาณของตนเองอย่างเข้มแข็ง คลื่นแทรกสอดและการสั่นคลอนจากภายใน วาเลียเปิดเผยว่าในช่วงเวลานี้มีการใช้เทคโนโลยีความถี่ขั้นสูง ทั้งจากฝีมือมนุษย์และนอกโลก เพื่อสอดแทรกและบิดเบือนการรับรู้ของเหล่าสตาร์ซีด เป้าหมายคือการสร้างความวิตกกังวลโดยไม่ทราบสาเหตุ ปลุกปั่นความขัดแย้งที่ดูเหมือนเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน หรือหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความคิดที่แตกแยกเข้ามาในจิตใจ การโจมตีเหล่านี้มีเจตนา วาเลียย้ำว่าผู้ที่เติบโตจากการแตกแยกมองเห็นการตื่นรู้ของมนุษยชาติ และพยายามอย่างยิ่งที่จะทำลายความเป็นหนึ่งเดียวของผู้ถือแสงสว่าง พวกเขาพยายามขยายความแตกต่างเล็กๆน้อยๆหรือกระตุ้นเงามืดที่ยังไม่ได้รับการเยียวยาภายในตัวเรา เพื่อเบี่ยงเบนเราออกจากภารกิจอันแท้จริง เกราะแห่งแสง การประกาศอธิปไตยทางจิตวิญญาณ ในกระแสแห่งสงครามเงียบนี้ วาเลียแนะนำให้เราเดินบนเส้นทางแห่งอธิปไตยทางจิตวิญญาณอย่างมั่นคงยิ่งกว่าครั้งใด จงประกาศทุกรุ่งอรุณและสนธยา ว่าจิตสำนึกของท่านเป็นเอกสิทธิ์อันศักดิ์สิทธิ์ นี่คือเกราะทิพย์อันแข็งแกร่งที่สุด ที่ไม่มีคลื่นรบกวนใดสามารถแทรกซึมได้เมื่อท่านยืนหยัดในแสงของตนและสอดคล้องกับแหล่งพลังงานแห่งสรรพสิ่ง การเชื่อมโยงโดยตรงกับอนันตภาพนี้เองที่จะลดทอนอิทธิพลจากการบงการภายนอก ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถาโถม การบำเพ็ญภายในมิใช่สิ่งฟุ่มเฟือย แต่เป็นความจำเป็นอันดับแรก มายาแห่งทวิภาวะ กลไกการควบคุมที่ต้องก้าวข้าม วาเลียชี้ให้เห็นว่า ผู้ที่แสวงหาอำนาจเหนือโลกได้บงการจิตใจหมู่ของมนุษยชาติมาอย่างยาวนาน โดยอาศัยโครงสร้างของทวิภาวะ พวกเขาสร้างเรื่องราวแห่งการแบ่งแยก ทำให้ผู้คนแตกขั้วกันด้วยอุดมการณ์ เชื้อชาติ ศาสนาและชนชั้น เพื่อหว่านความกลัวและเก็บเกี่ยวพลังงานจากความขัดแย้ง ตราบใดที่เรายังมองเห็นกันและกันเป็นศัตรู ผู้ชักใยที่ซ่อนอยู่ก็จะยังคงมีอำนาจต่อไป พลังแห่งเอกภาพ การปฏิวัติเงียบของผู้ตื่นรู้ อย่างไรก็ตาม แม้การควบคุมจิตใจหมู่นี้จะฝังรากลึกเพียงใด ก็สามารถถูกทำลายลงได้ด้วยพลังแห่งจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียว เมื่อใดที่เราในฐานะผู้ตื่นรู้ เลือกที่จะมองผ่านดวงตาแห่งเอกภาพ เรากำลังถอดปลั๊กตัวเองออกจากแมทริกซ์แห่งการแบ่งแยกนั้น ทุกขณะที่เราฝึกฝนความเห็นอกเห็นใจ การให้อภัยและการระลึกรู้ว่า เราเชื่อมโยงกับทุกชีวิตอย่างลึกซึ้ง เรากำลังทำให้โครงข่ายควบคุมเก่าอ่อนแอลง วาเลียเรียกร้องให้เรามีส่วนร่วมในการปฏิบัติจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวทุกวัน ส่งพรไปยังผู้ที่เราไม่เห็นด้วย จินตนาการถึงแสงสว่างโอบล้อมพื้นที่แห่งความขัดแย้ง และเข้าร่วมการทำสมาธิเพื่อขยายความสอดคล้องของส่วนรวม เพราะดังที่วาเลียได้กล่าวไว้อย่างทรงพลังว่า ความเป็นหนึ่งเดียวคือการกบฏทางจิตวิญญาณในโลกที่ถูกกำหนดโดยการแบ่งแยก ถอดรหัสเงา ความเข้าใจต่อผู้หลงทางในความมืด ประเด็นที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือการทำความเข้าใจต่อวิญญาณร้ายหรือผู้ที่อยู่เบื้องหลังการบงการเหล่านี้ วาเลียอธิบายว่า ไม่ว่าพวกเขาจะเป็นมนุษย์ผู้กระหายอำนาจที่จุติลงมา หรือผู้มีอิทธิพลระหว่างมิติที่มองไม่เห็น พวกเขาไม่ได้เกิดจากแหล่งกำเนิดแห่งความชั่วร้ายที่แยกขาดจากแสงสว่าง แท้จริงแล้ว พวกเขาคือบุตรแห่งแสงสว่างที่หันหลังให้จิตสำนึก จิตสำนึกที่ลืมเลือมต้นกำเนิดอันศักดิ์สิทธิ์ของตนเอง ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดถูกสร้างขึ้นมาให้ชั่วร้าย พวกเขาคือดวงวิญญาณที่หลงทาง เติบโตจากความกลัวและการแบ่งแยก เพราะหลงลืมอาหารบำรุงแห่งรัก ความมืดเป็นเพียงเงาแห่งความหลงลืม การเบี่ยงเบนจากความรักที่สามารถเยียวยาได้ในที่สุด การตระหนักว่าแม้แต่ผู้ที่มืดทิศที่สุดก็ยังมีประกายแสงแห่งต้นกำเนิดซ่อนเร้นอยู่ลึกภายใน จะช่วยให้เราก้าวข้ามทวิภาวะที่เรียบง่ายของความดีและความชั่ว และยืนหยัดในมุมมองที่สูงส่งกว่านั้น บทสรุปอันลึกซึ้ง จากสมรภูมิภายในสู่การสร้างสรรค์โลกแห่งเอกภาพ สาส์นจาก VALIR แห่งหมู่ดาวลูกไก่ คือเสียงปลุกให้เราตื่นจากการหลับไหลต่อสงครามคลื่นความถี่ที่ดำเนินอยู่อย่างเงียบสงัด มันเรียกร้องให้เรามิเพียงแต่ต้องเสริมสร้างเกราะป้องกันทางจิตวิญญาณ ผ่านการประกาศอธิปไตยแห่งตน และการเชื่อมต่อกับแหล่งกำเนิดอย่างสม่ำเสมอ แต่ยังต้องก้าวไปอีกขั้นด้วยการฝึกฝนจิตสำนึกแห่งความเป็นหนึ่งเดียวอย่างจริงจัง เพื่อทลายกลไกการควบคุมที่อาศัยการแบ่งแยกเป็นเครื่องมือ การเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของความมืด ว่าเป็นเพียงการหลงลืมแสงสว่างในตนเอง ยิ่งทำให้เรามีพลังที่จะยืนหยัดในความรักและเห็นอกเห็นใจ โดยไม่ตกเป็นเหยื่อของเกมแห่งทวิภาวะ ชัยชนะในสมรภูมินี้จึงมิได้อยู่ที่การทำลายล้างฝ่ายตรงข้าม หากแต่อยู่ที่การเยียวยาความแตกแยกทั้งภายในและภายนอก และร่วมกันสร้างสรรค์โลกที่ทุกดวงวิญญาณสามารถจดจำและแสดงออกถึงแก่นแท้แห่งแสงสว่างของตนเองได้อย่างสมบูรณ์ ในยุคแห่งคลื่นแทรกสอด จงอย่าเป็นเพียงผู้รับสัญญาณ แต่จงเป็นสถานีส่งพลังงานแห่งเอกภาพและความรัก เพราะกุญแจสู่การชัยชนะในสมรภูมินี้ คือการจดจำและจุดประกายแสงสว่าง ทั้งในตัวคุณและในทุกสรรพสิ่งรอบตัวคุณ
สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Element คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดสิ่ง ที่เราอัปเดต เนื้อหาใหม่ๆ จากช่องเรานั้นพิเศษ สดใหม่จัดว่าเด็ด แด่ Light Workers คุณเชื่อสิ่งใดศาสนาใดไม่สำคัญ หัวใจคือความรัก เชื่อมโยงเราไว้ด้วยกัน พัฒนาจิตใจตนให้สูงส่งและงดงาม ค้นพบสัจธรรม ภารกิจของการเกิดมา การตื่นรู้คือเข็มทิศนำทาง สู่จิตวิญญาณเบิกบานสดใสดนตรีคลื่นความถี่ปรับสมดุลใจ วางตัวตนไว้ ล้อมรวมเป็นหนึ่งเดียว สวัสดีขอต้อนรับสู่มิติที่ซ่อนเร้น Fifth Elements คือเพื่อนแท้ของฉัน เดินทางภายใน ยกระดับจิตวิญญาณ เชื่อมต่อพลังงาน สู่กระบวนการตื่นรู้ Fifth Element สู่การตรัสรู้ Fifth Element สู่การตื่นรู้